สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง ส.บุญถุย Channel นะครับ วันนี้มาดูเจ้าโรโบคอปนะครับ น้องใหม่ ทีมงานไพจิตรเจริญครับผม หามุมอยู่นะครับ เจ้าของรถบอกว่าขอลองแบกดูนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะให้เถ้าแก่ ลองขับพาไป นะครับ เถ้าแก่น้อยครับผม โอเคครับเจอกันบนรถครับผม โอเคครับผม ถึงบนรถแล้ว ลองแบกดูครับนี่เถ้าแก่ขับเองครับผม เสี่ยเบนซ์ คันเร่งไม่ต้องแตะนะครับ <laughs> ช่ำๆ
สุดยอดเลย
ภาษาอีสานกันว่าขึ้นหม้อนะครับเนาะขึ้นหม้อนะครับนี่ หม้อน้อย <laughs> เล่นอยุคางห่วย เจอ เอา <laughs> เฒ่าแก่งง เฒ่าแก่ยังโสดนะครับนี่ โสดซิงซิง ยังไม่เจอของแท้เลยนะครับเนี่ย ขอเตะแปดชาหน่อยครับ <laughs> เตะแปดชา โอ้ บรรยากาศหน้าปังครับโอ้
วันสุด
เดินทางมาแล้ว
โอ้ไม่ใช่หน่อยเนาะ โอ้โหไปสูบน้ำที่หันได้ดีเพิ่งส่งนี่
อยู่สายนี่นั่นบ่ มากันแล้ว ตอนนี้จะไปถมที่อู่นะครับ ทำแผ่น ปูน รถโม่ แล้วก็จะไป ซื้อลูกมาลาก ทำเป็นรถพ่วงครับคันนี้ <laughs> คือใส่หลายแท้เพิ่นว่า ขอหาเที่ยวว่าสั่นเที่ยวละ150 ครับ หน้าอู่ก็จะประมาณนี้ครับผมเนี่ย มีรถโม่ เราจะลงที่นี่นะครับ ไปดูการดัมกันเลย โจกโจกมา ต่อกันเลยครับผม โอ้ ชัด โอเคครับแจ๋วมากเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดสั่นมากระลุงให้นำเนเดอร์ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม